คือก็ครับ
ถือก็คัก
แม่น
ชัวร์ปั๊บ
ว่าหลุดแล้ว
อืม
เฮียหลุดแล้ว
อืม
สัญจรเชียงใหม่ก็ออกเก่าคือเก่าไปสัญจรอเมริกาก็ออกคือเก่าเก่าเนี่ยชัวร์
ไปออก ไปออกเดี๋ยวเอา
แต่แล้วบางคนครั้งคนก็บ่ซื้อ
อันคนก็บ่ฮู้จักตัดติ
บ่ซื้อเนาะซื้อแต่บนบนบนแล้วเวลานี่มันก็จะเด็ดมัน
เออ อันอันบ่ตัดเลน
เออบ่ทันลิ้นเนี่ย
เออเอา
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
โอเคยี่สิบแปด
ตัวพิเศษนี่จะเป็นสองตัวคือเก่า
พิมพ์รอกันได้เลย
สองตัวคือเก่า
ครับ
เม็ดเดียว
หรือหรือว่าจะเป็นสามตัว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อืม สามตัวสองตัวนั่นแหละเนาะ
สามตัวสองตัว
อ๋อเอา
ย้ำให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
มาตามนัดมาตามสัญญาเนาะอ่าคลิปแรกมาตาม มาตามเร็วโพดพ่อไสวยังเฮ็ดบ่ทันได้เรียบร้อยว่าซั่น
แม่น
แต่ว่าก็ให้ตัวตัวเลขหลักไปอยู่ก็ว่าง่ายๆตัววิ่งอยู่เนาะนี่แผ่นแผ่นแผ่นนี่ตอนนี้เอาพอพอแล้วครับวันนี้พ่อไสวบอกว่า
ไม่สิปล่อยเดียวเลยปล่อยมาสั่นว่า
ให้เฮ็ดดีๆ ปล่อยเต็มสูตรเลยทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ให้เรียบร้อยเบิดทุกอันเลยก็มื้อนี้ก็มาคือเก่านะครับ มาตามที่นัดพ่อไสวไว้สองสามมื้อว่าซั่นบ่ทันได้พอสามมื้อทำเฝ้ามา FC ให้ตามหลาย
แนวยังไงล่ะว่า
งวดที่ผ่านมาคือเขาคักเขาแน่เถอะลางสามแปดนี่แม่
โอ้
โอ้ยเรียน
โอ
เม็ดเดียวแล้ว
พิเศษ
้นอพี่น้อง
มันเข้าสูตรเดียวเหมือน
เออ
เออ
สิบสองสูตรเนี่ยมันจะเข้ามันจะเข้าตัวเดียวหมดเลย
มาปั๊บเอาตัวเลขปั๊บเลยเว้ย เนาะ
สิบสองสูตรมันชนกันคือสามแปด
เออ
แมน
เราก็เราก็เลยกล้าฟันธง
มันว่า เราว่าแม่นสัญจรไปออกสหรัฐก็ออกตัวนี้แล้วว่า
แมนแมนแมนมันนั่นมันเข้าตัวเดียวกันหมด
เออ
ครับ
งวดนี้มันกระจายเลยเนี่ย
อืม
เรียนพิเศษอะ
พี่น้อง FC ถือน้ำไหลบ่ล่ะ
มีคนถือเฮาบ่ฮู้แล้วเนาะ
พี่น้องถือน้ำไหลบ่
โอ้
แต่ว่าเกิดโอ้
โหมันเนาะ
ลงคลิปไปเนี่ยพี่น้องเบิ่งหลายอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นจะได้โชคนำอยู่ดอก
เบิ่งเบิ่งหลายอยู่
ผู้ใดสิผู้ใดมีโชคก็ถือละ
อืม
เนาะ
ผู้ใดบ่มีโชคก็บ่ถือผ่านๆสินะ
พอสบายพอสบายได้ในแน่บ่ล่ะ
ก็
ได้อยู่นิดหน่อย
ในนิดหน่อยเนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าสามแปดล่างไม่ต้องกลับตัวเดียวต่างหาก
ตัวเดียวพร้อม
แม่นบ่ต้องกลับเลย
ตัวเดียวพร้อม
เลขเลขพิเศษ
พิเศษนะครับ
ตัวพิเศษเลยแล้วว่ะ
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอดสามแปดตัวเดียวเนี่ยนะเนาะ
แม่น
บ่ต้องกลับ อืม
งวดนี้ FC เลยสนใจเลขพิเศษนี่ละหลาย
พิเศษกับมันบ่เข้ากันไปหรอกแต่ว่าจะให้ถือรางวัลน่ะ
อ๋อแต่
นะ
เจ้าให้ถือคือเก่าละ
วันนี้จะให้ถือคือเขา
แม่น
เอาวันนี้ได้ยินข่าววันสัญจรเลยเหมือนบ่
สัญจรไปเชียงใหม่พุ่นเหรอ
งวดนี้จะสัญจรเชียงใหม่มั้ยเดี๋ยวที่ถืออยู่บ่ล่ะงวดนี้
บ่เหลือเลย
ฮะ
บ่เหลือ
บ่เหลือคือเก่า
แม่น
ถือคือเขา
ถือคือเก่า
ถือคือเก่า
แต่ไปออกอเมริกายังมาถือเนาะ
ถือถือคือเก่า
ภาษาอย่างเชียงใหม่บ่ไกลสำอเมริกาเด้อล่ะ
แม่นแม่น
ถือคือเขาแล้ว
เออ
ถือคือเก่าภาษาเชียงใหม่เนาะ
ว่า
อืมหลายคือเครื่องใหม่กับพันแปดร้อยเก้าร้อยโลเนาะ
เออ
แม่น
โอ้สหรัฐจากพันโลเหรอคือ
ถือคือเขาล่ะแล้วว่า
ถือคือเก่าถือคือเก่า
ครับก็ให้พี่น้อง FC อยู่ทางบ้านเนาะให้พี่ข้อพิจารณาเอา
แม่น
ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพอสบายเนาะ
แม่น
ครับมักชอบต้องคอยหยิบจับหาสลากกินแบ่ง
อืม
เอาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาดินสอ
คิดถึงก็จะว่ากันนะครับเป็นแนวทาง
ครับ
ถามถึงว่างวดที่แล้วนี่พี่น้อง มีคนถือบ่ที่แอดมินหูก็คือเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ได้กับพ่อไสวสามแปดได้สองร้อยว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นั่นละมีผู้เดียวนั่นละนอกนั้นก็เพิ่นก็บ่เห็นคอมเมนต์ว่าจังไดเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นถือบ่ถือ
อืม ครับ
ถือว่าถือผู้ผู้ละคนกับเบิ่งวันพันพัน
อืมครับ
อืม
เอา
ชาวบ้านเขาก็เสียดายหลาย
เออ
อืม
เว้ยเจ้าเนี่ย
ละลางคนก็บ่เห็นคลิป
เจ้าเนี่ยมาเจ้า
อืม
เจ้าเนี่ย
บัดเลขบัดเลขออกแล้วค่อยเห็นลางคนนั่น
เออเจ้านี่เนาะเจ้านี่อยู่บ้านคุ้มน่ะบ่
เออ
อ่า
โฮมน่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยว่าติ
เจ้าเนาะข่อยก็บ่บ่เว้ยว่าแต่เห็นเพิ่นว่าบ่กล้าซื้อว่าตัวเดียวซะบ่กล้าซื้อ
เอา
อืม
เออ
เนาะ
ล่างตัวเดียวนี่นะเนาะ
โอ้
เออล่างตัวเดียวซ้ำ
ครับ
มั่นใจเต็มโอ้ยอัดตูประตูเลย
อืม
เอาบาดนี้มางวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่
บนวิ่ง
บนวิ่งศูนย์กับหนึ่ง
วิ่ง แมน
เออตัวเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ว่าจับคู่บ่ทันได้จับให้ในในมือที่มาไทยทำต่อเนาะ
แมนแมนแมน
มาต่องวดเอาบัดนี้บนสามตัวนี่มีตัวไหนนะครับ
ห้าหนึ่งห้า
RFC เขียนไปพร้อมๆกันเด้อเพราะว่าถ้ารอแอดมินเขียนอาจจะได้เบิ่งตัวเลขซ่าถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมกันให้พ่อไสวบอกแล้วก็เขียนไปพร้อมๆกันเนาะ
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าสามตัวเนาะ
แมน
มีจะขางครับอันนี้สามตัวนี่
ที่สองหางครับ
สองหางมีมีอย่างนี้ครับอันนี้
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าอ่า ครับ อันนี้บนเด้อพี่น้อง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
เออ
งวดเนี่ย
เนี่ยคืออะไรขอให้มีเก้า
เออซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
กันว่าอีกละ
สองตัว
สองตัวมีอะไรนะครับบน
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเอาเอาไว้กลางๆนี่
เก้าห้า
แล้วก็เก้าห้า
แมน
สามหางเท่านั้น
ตามมาเท่านี้
สองตัวบน
แมนพิจารณาเอา
สามตัวไม่ตัวเน้นตัวใดครับ
มีเน้นๆบ่สามตัว
หนึ่งก็เล่นแปดเก้าหาหมดนะ
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
สองตัวเด้
สักบนมาลางสักลางมาบนมันเข้าใจได้หรอก
สองตัวเด้สองตัวเน้นตัวใด
สองตัวเน้นเก้าหาเนาะครับผม
เอา
ขีดขีดเส้นใต้ก่อนเนาะ
นะ
ขีดเส้นใต้
เพียงเอาว่าเก้าหาเอาลางมาใส่บนบนมาใส่ลางสินะเข้าใจเนาะเจฟซี
เอา แปด
ให้เพิ่น
แปดเก้าห้า
เดี๋ยวเพิ่นจัดเองดอก
สองตัวกับเก้าห้าคือเก่า
แม่นเออไอ้เพิ่น
โอ้ยก็ซ้ำตัดมาจากสามตัวตัวเก้าห้าไหม
แม่นแม่น
เอาแต่ว่าเขียนไปแล้วก็เขียนไปเอา
อืม โอเคเอา
ถ้าสั่นแล้วบ่ค่อยทางคนก็บ่ซื้อ
อันคนกับบ่ฮู้จักตัดติ
บ่ซื้อเนาะซื้อแต่บนบนบนล่างไปล่างนี่มันก็จะซื้อเป็นมาเออบ่ทันเล่นนี่
เออ อันอันว่าตัดเลน เออ เอาอันนี้ตัดให้พร้อมเลยนี่
ผู้ฉลาดมันก็ซื้อบนล่างแต่เบิดเงินหลาย
อืม
แปดเก้าห้า
แมน
ตัวตัวเน้นเนาะ
แมนตัวนี้
สามตัวแล้วก็สองตัวเก้าห้าอันนี้บนอ่าพี่น้องเขียนแล้วแล้วเนาะอ่ะต่อไปล่างครับบัดนี้
ล่างเด่นเก้ากับแปด
เด่นเก้ากับแปดเด่นเก้ากับแปดอ้าวเขียนแล้วครับ จับคู่ด้วยครับนี่จะคู่
จับกูเก้าสอง
เก้าสอง
กับหนึ่งแปด
เก้าสองกับหนึ่งแปดมีมีอีกบ่ครับบนระบบ
หมดแล้วหมดแล้ว
มีมีแค่สองหางแค่นี้ล่าง
แมน
ล่างสองหาง อ่าพี่น้อง อ่าแถวนี้ต้องขอเบอร์โทรพ่อไสวน้ำเนาะ
ล่างเน้นตัวใดครับ
เออถามตัวเน้นกันเด้อ
ใจผมก็มักเก้าสองนั่นละ
มักเก้าสองเอาขีดเส้นใต้
ใจผมเนี่ยแต่ว่า
วงกลมเลย
วงกลมเลยบ่
นั่น
ผมซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
อ๋อ
นั่น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าสอง
แม่
นี่
นี่วงกลมให้เลยอันนี้
เอาชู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 ไปน้องมันถ่าโดนแล้ว
ไม่ต้องกลับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรแล้วกัน
นี่ดิ
FC
อืม
ขอมาหลายเบอร์อย่างก็ศูนย์
ศูนย์เก้าหก
ครับ
อืม
หนึ่งศูนย์สาม
อืม
หนึ่งศูนย์สาม
สี่สี่แปดหก
สี่สี่แปดหกอ่านี่เบอร์โทรพ่อไสวเด้อเพิ่นปกติบ่ให้เบอร์โทรที่เสียวนี่ให้เบอร์โทรเหรอ
อ้าว
อ่าเปิดตัวลองเบิ้ง
อ่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นอยากมาสอบถามก็ที่
โดนเหรอ อ่าถ้าถ้าจะถามจังใดพ่อไสวก็โทรมาได้แล้วตอนนี้
ตอบได้
เพราะว่าปกติพ่อไสวบ่เคยให้เบอร์โทรเนาะ
แมน
อ่ะได้เวลาเดี๋ยวพี่น้องสิว่าโดนก็เบิ่งเอาแคปเอาตอนนี้
ผู้ที่ไม่ได้เขียนเขียนแล้ว บ่ผิด
ผู้ใดเขียนได้พร้อมกันก็ได้ตัวเลขตามนี้เนาะ
แมน
ข้างล่างนั่นเบอร์โทรพ่อไสวนะครับ บนนี่วิ่งศูนย์กับหนึ่งจับคู่สามตัวห้าหนึ่งห้าแปดเก้าห้าสองตัวศูนย์เก้าศูนย์แปดแล้วก็เก้าห้าตัวเน้นๆกับขีดเส้นใต้สีแดงๆเนาะอันนี้บนอย่างเดียว ส่วนล่างก็เด่นมีเก้ากับแปดจับคู่มีสองหางเก้าสองกับหนึ่งแปดตัวเน้นๆก็คือเก้าสอง
แมน
ด้านล่างนั่นเป็นเบอร์โทรของพ่อไสว
แมน
ศูนย์เก้าหกหนึ่งศูนย์สามสี่สี่แปดหกว้
แมน
เบอร์โทรคืองามเนี่ยสี่แปดหกไหมเอาพี่น้องแคปได้แคปครับ
จัดไปเลย
เอามาจอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะครับ ทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทาง เหลืออยู่ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษนี่ที่ที่ให้เมื่อใดครับผม ตัวพิเศษ ตัวพิเศษตัวโค้งสุดท้าย จะมาเน้นให้เมื่อใด
ยี่แปดเนาะ
ฮะ
ยี่แปด
ยี่แปด
นี่จะเป็นสองตัวคือเก่า
พิมพ์รอกันได้เลย
สองตัวคือเขา
ครับ
เม็ดเดียว
หรือหรือว่าจะเป็นสามตัว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อืม สามตัวสองตัวนั่นแหละเนาะ
อ่าสามตัวสองตัว
อ๋อ
ย้ำให้เน้นให้โค้งสุดท้าย
เอา เป็นตัวพิเศษนี่ให้มาวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
แมน
ครับ
โอเคครับอ่ะขอบคุณพ่อไสวมากๆครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพ่อไสวครับ สวัสดีครับ